สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลงให้บุญนำพานะครับผมของอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมั่งอีสาน Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลงให้บุญนำพานะครับของอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับผมให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวนะครับเพลงนี้ดังอีหลีม่วนอีหลีแล้วก็มี FC ขอมาหลายนะครับผมก็เลย เรียบเรียงโน้ตมาแบบง่ายๆบ่สลับบ่ซับซ้อนอีหยังหลายนะครับผม เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกพิณใหม่ๆแกะเพลงพันได้นะครับผมเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝึกตามได้เลยครับผม ก่อนที่จะเรียนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ในเด้อครับเพราะเป็นกำลังแรงใจหรือว่าพี่น้องสิ เมตตากดปุ่มหัวใจหรือว่าปุ่ม Super Thanks ให้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้เอาพิณโปร่งไฟฟ้า นะครับ โปร่งไฟฟ้าอันนี้เป็นสเปคหน่อยนะครับสเปค ขนาดเล็กลงมาอีกขนาด21 นิ้วนะครับ ของพอดีน้องเขาเพิ่งอายุ7 ขวบจะมาเรียนพิณสั่งพิณที่จะเหมาะสำหรับสรีระของน้องเขานะครับก็เลยเฮ็ดพิณขนาดหน่อยดวงน้อยๆมาให้เล่น นะครับ สนใจก็สั่งได้ครับผมสามารถเฮ็ดตามสั่งได้ปั่นก๋วยเตี๋ยวพุ่นล่ะครับ <laughs> ตั้งสายเป็น A minor ครับ สายหนึ่ง เป็นเสียงมีตัวนี้มีทั้งจุดหนึ่งในตัวนะครับ สายหนึ่งเป็นเสียงมีสายสองเป็นเสียงลา สายสามเป็นเสียงมี นะครับ มี ครับถ้าเกิดตรงมันเป็นสีเขียวครับ แบบนี้ครับผม เมื่อพี่น้องตั้งสายได้แล้วเพลงนี้ผมบรรเลงไว้ในช่องต้อมโป่งลางนะครับ ผมสิบ่เล่นให้เบิ่งพี่น้องอยากจะฝึกแล้วก็เรียนตามก็สามารถ ฝึก ตามโน้ตในช่องมูนมังอีสานแล้วก็ไปเรียนพร้อมกันนำผมอยู่ที่ช่องต้อมโป่งลางได้นะครับทำมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับบรรทัดที่1เป็นท่อนที่1นะครับ ขึ้นต้นด้วยเสียงมี มีเรมี โดเรมีเรมีเรซอนลามี มีเรมีตัวนี้เป็นมี อันนี้ลงขึ้น ลงนะครับ มีเรมี เทคนิคพิเศษตัวนี้ครับกดเสียงเร ดีดทีเดียวลงเลยนะครับ มันจะเป็นเสียงเหมือนเขาเอื้อนเสียงนะครับ ดีดสองสายนะครับมาจากสายสอง นะครับมีเรมี ต่อไป โดเรมีเรมีเรซอนลามี โดสายสองเรมีเรมี เรซอนลามี มีก็เหมือนเดิมนะครับผมนี่คือบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สองนะครับโดเรโดเรมีโด โดตัวนี้นะครับโด เร โดเร โด เร ดีดควบมาครับโดเรมีโด โดกรอก่อนนะครับค่อยมาเสียงด้นนะครับกอก่อน แล้วก็ปล่อยไปเสียงด้น นะครับโดเรโดเรมีโดน เรลาโดโดเรเรมี ซอน เรลาโด สายสองโดเร เรมี ซอนจบด้วยซอนสายสามหรือว่าซอนต่ำตัวนี้นะครับ ต่อไปบรรทัดที่สาม มี เรซอน มีตัวนี้ปล่อยสายสายหนึ่งมี เร สายสองซอน มีลาซอน มีสายหนึ่งมีลาซอนซอนมีเรมีเรโดลามี ซอนสายหนึ่งมีเรมีเรโด ลาสายสองมี จบด้วยมีสายหนึ่งนะครับบรรทัดที่สี่นะครับโดเรเรมีเรโด โดเร เรมีเรโด ลาโดเรโด ลาเล ลาสายสอง โด เรโด ล เล จบไปแล้วท่อนที่หนึ่งนะครับพี่น้องบ่ทันก็กดหยุดแล้วก็รีเบิ่งใหม่เอานะครับ ต่อไปท่อนร้องที่สองนะครับผม เลมีเลซอน เลตัวนี้เลมี เลซอนซอนเนี่ยดีดมาจากควบมาจากมี นะครับเลมีเลซอน มีซอนลามี มีสายหนึ่งซอนลามี เลโดลามี มีซอนลามีเลโดลามี บรรทัดต่อไปนะครับ ลาโดลาโดมีเล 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 ซอนมีลาซอนมีเล ซอน มีลาซอน มี เล ต่อไป เรมีเรโดลามีเรมีเรโดลามีตัวนี้เล่นสองรอบนะครับเร มีเรโด ลามี เรสายสองมีสายหนึ่ง เรโดลาลาสายเปล่ามี วรรคนี้เล่นสองรอบนะครับ เรมีซอนลาซอนลาซอนมีเรมี เรมีซอนลา ซอนลาซอนมีเรมี เรสายสอง มีซอนลา ลาสายหนึ่งซอนลาซอนมีเรมี ต่อไปบรรทัดที่สี่นะครับ ลาโดเลโด เลโดลาโดซอนลา มีซอน ลาโดเล โด เลโด ลาโด ซอนลา มีซอน จบไปแล้วท่อนที่สองนะครับผมต่อไปท่อนฮุกนะครับท่อนที่มันติดหูนะครับ ให้สายแน่นเพิ่นจ้องนาวนะครับ โดเรมีเรมีโดน นะครับโดเร มีเร มีโดน มีซอนลาโดเรมี มี ซอน ลาโดเร ซอนมี นะครับ มีซอนลาโดเรซอน บาทที่สองโดเรโดลามีเร โดเรโดลามีเร ซอนมีลามีมีซอนเร มี ซอนมี ลามี มีซอนเรมี บรรทัดที่สาม โดเรมีเรมีโดน เหมือนเดิมนะครับโดเร มีเร มันจะออกเสียงเหลวก็ได้นะครับ โดเรมีเลวมีโดน ซอนลา ซอนลาซอนมีเรมี ซอนลา ซอนนี้มาจากมี ลาก็มาจากซอน ซอนลาซอนมีเรมี ต่อไปบรรทัดที่สี่ โดเลโดเลโดซอน โดเลโดเล โดซอน มีซอนมีซอน ซอนซอน เลโด มีซอนมีซอนสายหนึ่งแล้วก็ซอนซอนซอนต่ำซอนสายสามเลโด อันนี้คือท่อน ฮุกนะครับผมต่อไปท่อนที่สี่ นะครับท่อนที่สี่ท่อนสุดท้ายนะครับ เลมี โดเรมีซอนมีเรมี เลมี เลมาจากสายนี่ครับ โดเรมีซอนมีเรมี โด เรมีซอนมี เร มี มาหัดต่อ เลโดลาโดเลโด เล โด ลาโดเลโด ลาโดลาโดเรมีซอน ลาโดลา โดเร มีซอน จบด้วยซอนสายสามนะครับ ต่อไปบรรทัดที่สามนะครับ มีเลซอน ซอนมีซอนลาซอนมีเรมี มีสายหนึ่งมี เลซอน ซอน ซอนลาซอนมีเรมี ซอนมีซอนลาซอนมีเรมี ต่อไปบรรทัดที่ 4 นะครับ โดลาโดลาโดเรลาโดเร โดตัวนี้ โดลาโด ลาโดเรลาโดเร ซอนมี ลาโด ซอน มี ลาโด เมื่อจบท่อนที่ 4ปั๊บไปซ้ำท่อนที่ 2ครับแล้วก็มาท่อนฮุกแล้วก็มาท่อน ตัวนี้นะครับท่อนจบ ท่อนจบนะครับ ท่อนจบก่อนจบนะครับเพิ่มโน้ตตัวนี้เข้ามานะครับ โดเรมีซอนมีเร นะครับ โดเร มีซอนมีเร ลาซอนมีซอน ซอนลาเร โด โดเรมีซอนมีเร ลาซอนมีซอน ซอนลาเรโด แบบสี่ครับผมจบเรียบร้อยนะครับพี่น้องบ่เข้าใจก็กดหยุดกะลีเบื้องไม่จนกว่าจะได้นะครับผมพี่น้องอยากให้ผมสอนเพลงหยังก็คอมเมนต์เข้ามากันหลายๆนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยเฮ็ดกันแล้วกันนะครับช่วงที่ มีเวลาว่างช่วงเย็นๆกันสิเฮ็ดให้นะครับ ก่อนจากกันพี่น้องภายในมีพิณไปฝึกไปหัดก็สามารถ ติดต่อสอบถามราคาเขามาได้ราคาบ่แพงครับ เป็นงานที่ผมเฮ็ดเองนะครับผมรับประกันคุณภาพ และก็พี่น้องอยากเรียนพิณออนไลน์นะครับเมื่อเรียนโดยเจ้าของเองบ่เข้าใจอยากเรียนตัวต่อตัวนำผมก็ ยินดีนะครับติดต่อกิ่งกลางเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แหละครับผมก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนจกทงเลยพอแต่เงินโชคดีสวัสดีครับ